อ่ะ คันนี้ก็เรียบร้อยหนึ่งคันนะครับ มาทำหลังคาแล้วก็แผงประตู นะ เครื่องเสียงไม่ได้ทำเอ้ยไม่ได้เน้น นะก็จะมีกลาง8 นิ้วกับแหลมนะครับ คันนี้เขาเป็นระบบถุงลมเนาะเขาแต่งแนว VIP นะฮะแต่งโชว์สวยงาม นะครับ ก็มาทำแผง4 บาน นะครับ แผงแบบ VIP นะ ไม่รู้ V หรือเปล่า <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็ เอามาให้ดูเนาะก็เป็นแนวทางนี่ ระบบถุงลมเขานะครับ อ่ะมาดูก่อนเนาะ ข้างเป็น8 นิ้วคู่เลยนะ ประตูหน้าและประตูหลังนะครับ ก็ ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะให้ดูงานก่อน เออ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่นะ ก็เรียบร้อย เดี๋ยวเขาจะมาเอาแล้วแหละนะครับ จะประมาณนี้เลย เผื่อใครสนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ครับผม